สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้แอดมินมีแบ่งปันเลขเด่นหวยฮานอยนะคะนำมาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะเป็นเลขเด่น3ตัวมา1ตัวซึ่งใช้ได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะวันนี้เรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะแอดมินยังใช้เลขเดิมอยู่นะคะนั่นก็คือเลขไหลเลข2เลข7แล้วก็เลข8ดค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเมื่อวานนี้ที่แอดมินบอกว่าเลขถูกมายาวนานมากยังไงวันนี้มันต้องไม่มานะคะและแล้วมันก็ไม่มาเลยค่ะเห็นไหมคะแต่จริงๆแล้วมาไหมคะเพื่อนๆว่ามาไม่เอ่ยคิดว่าจะไม่มาใช่ไหมคะบอกว่าจะไม่มาพอมาจังได้คะ่ะ และแล้วก็มาที่เลข2นั่นเองค่ะเห็นไหมคะเลขหลาสนะคะ78มันก็มาได้เลข2ค่ะเราจะยังคงใช้เลขเด่นตัวนี้เดินต่อหน้าไปอีกนะคะไปดูเลขที่แอดมินจับคู่ให้เลยค่ะสำหรับเลขที่จะจับคู่ให้นั้นนะคะแอดมินจับคู่ให้เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ก็ได้ หรือจะเลือกเลขที่แอดมินไม่ได้จับมาก็ได้ค่ะอย่างเช่นเลข2นะคะถ้าเพื่อนๆดูนะคะเลข2เลข7เลข8แอดมินจะจับคู่กับหลักหน่วยซึ่งเป็นเลข1 2 3 4 5ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเลขมันต่าไม่ชอบเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เลข6 7 8 9 0มาเป็นตัวจับคู่หลักหน่วยก็ได้ค่ะฉะนั้นเลขมี2ฝั่งแล้วก็เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือว่า นำไปใช้งานได้นะคะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้สันส้นๆง่ายเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอกันกันกบเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะแอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด บินปักแล้วก็มัดนะคะโดยเทคนิคนี้นะคะได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะแอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุนแนะนำว่า หากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลขแนะนำเลยนะคะอย่าเล่นค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆน,นำเงินทีละร้อยสองเอามาเติมเพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้หวังว่ามันจะถูกเราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อย,นอยเนี่ยคะ่ะบอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินอะไปให้กับเขาฟรีฟ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนําว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะโอเคค่ะทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะเราจะทํายังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ1,000นะคะเพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ100-300นะคะแล้วก็ถ้ามีงบสัก2,000ก็ตั้งเป้าไว้ที่300-500ค่ะและถ้าเรามี เงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย3 0 0 0นถึง5,000นะคะเราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่500ถึง1,000ได้ค่ะฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะเราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะและถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย200อย่างเงี้ยค่ะเติมทีละร้อยเติมทีละ200อเพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะตั้งเป้า20บาท30บบาทอย่างเงี้ยหรอคะถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะเอาละค่ะเหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับการเล่นเลขรูปสิประตูนะคะซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะหน้าตาของเลขรูปสิประตูก็คือเขาจะมีเลขให้2ตัวมา1ตัวนะคะเลข2ตัวมา1ตัวให้เล่นรูปสิประตูบนและก็ล่างแต่ถ้าจะถามว่าถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลข สองตัวมาหนึ่งตัวคืออะไรคะแอดคำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูด19ประตูล่างนะคะแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกันเราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะออกจากเสียวหน่อยๆน,นั่นก็คือเล่นแค่รูด19ประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะเทคนิคก็จะมีเล็กๆน,น,น้อยๆไม่ยุ่งยากนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะ รูด19ประตูบนล่างเหมือนกันค่ะนั่นก็คือให้เลขมา2ตัวนะคะแล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียวด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้นั่นก็คือเด่นเจ็ดกับแปดถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูดแต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือเสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะให้ศูนย์กับสฟันศความหมายก็คือระหว่างศูนย์กับสเนี่ย ไม่ชอบเล่นศูนย์กับ4ี่ไม่ชอบเล่นเลข2ตัวจะเล่นเลขตัวเดียวก็เลือกเลขศูนย์ตัวเดียวได้นะคะหรือถ้าไม่เล่นเลขศูนย์ตัวเดียวชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหมบอกได้เลยค่ะห้าสิบห้าสิบนะคะเพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะพอจะเข้าใจกันนะคะอันนี้ก็สองตัวมาตัวเช่นกันค่ะ สองตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลข4ี่กับเลข9แล้วก็สแลเลข4ความหมายก็คือให้เลข4ี่กับเลข9้าแเบบน้นเน้นเลข4นั่นเองค่ะตรงนี้ก็เช่นกันค่ะเลข3กับเลข0ย์เน้นเลข0นย์นะคะด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะและเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตองความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือเทคนิคนะคะส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะ2ตัวมา1ตัวค่ะให้เลข2กับเลข0ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะคือตัวเน้นแสดงว่าระหว่าง2กับ0นเนี่ยเน้นเลข2นะคะโอเคนะคะอันนี้ค่ะล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไปให้เด่น6กับ7และเน้นที่เลข6นะคะตรงนี้ก็คือจับคู่ให้จับคู่ให้แล้วก็อันนี้มีเลข3ตัวให้แล้วก็บอกว่าปิดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้โอเคค่ะนี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอ s ท่านเดียวกันค่ะให้เลข4กับเลข5เน้นที่เลข4นะคะให้เลข2กับเลข3เน้นเลข2ค่ะอันนี้ก็ให้1กับ2แล้วก็เจาะส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะจะบอกว่ามีถูกแล้วก็มีฟันนะคะแล้วก็มีเจาะอันนี้ก็มีถูกมีฟันมีเจาะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือถูกเฉยๆอ d s เขาจะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟันเราก็สามารถดูเองได้นะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะถูกค่ะมีเจาะด้วยมีฟันด้วยนะคะก็ ตามนี้เลยค่ะไม่ยากนะคะเอาต่อไปค่ะหลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งความหมายก็คืออาจจะมีแอดสองถึงสามท่านสลับกันมาวางเลขให้ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะหรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะเลือกหนึ่งคนและเลือกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ และการเล่นเลขรูด2ตัวมา1ตัวนะคะก็คือเลขเด่นสองตัวมา1ตัวเทคนิคของการลงทุนนะคะแอดมินจะให้ดูเป็นสรุปนะคะอันนี้ ในลักษณะตัวละ1น,นะคะเราจะเทียบในอัตราส่วนตัวละหนึนั่นเองค่ะถ้าเราเลือกเล่นด้วยเทคนิคเล่นทั้ง2ตัวเลยนะคะทั้งบนแล้วก็ทั้งข้างล่างนะคะเราจะใช้ทุนอยู่ที่76กํำไรอยู่ที่14นะคะและถ้ามันเด้งนะคะบนล่างเราก็จะรับอยู่ที่104นั่นเองค่ะในกรณีที่2ค่ะถ้าเราเลือกเลข เฉพาะเลขเด่นมาแค่ตัวเดียวนะคะแล้วเรารูดส9ประตูบนล่างเราจะใช้ทุนอยู่ที่38นะคะแล้วก็ถ้าเลขมันเด้งนะคะถ้าไม่เด้งเราก็ได้52แต่ถ้ามันเด้งบนล่างเราก็รับไปที่142นั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเล่นแต่ตัวเจาะล่ะ ตัวจาที่เป็น2ตัวบนล่างไปกลับนะคะก็จะใช้ทุนอยู่ที่40กําไรที่50นะคะและถ้ามันเด้งบนล่างเพื่อนๆก็รับไปที่140และนี่ก็คือต่ออัตราส่วนต่อ1นนะคะซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็น,นว่าอัตราส่วนต่อ1นเนี่ยเราจะต้องใช้ทุนประมาณนี้ถูกไหมคะและแอดมินก็แนะนําว่าเราไม่ควรที่จะเล่นตัวละ1เพ <Alej> andra, 1> ราะว่าถ้าตัวละหนึ่งเพื่อนๆก็ดูอัตราส่วนที่จะได้นะคะวันหนึ่งเราจะได้สักเท่าไหร่และมี โอกาสในการตามทุนเท่าไหร่ฉะนั้นเทคนิคในการเล่นก็คือเราต้องมีงบหรือแบ่งเงินทุนออกมาไว้สําหรับตามเลข6กถึงแรอบนั่นเองค่ะดังตัวอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเรามีงบอยู่ที่1000เราก็ตั้งเป้าแค่1 0 0่ง0ถึงสามบาทเท่านั้นค่ะได้100-200ก็รีบหยุดนะคะเพราะว่างบ1000บาทเวลาเอามาลงทุนแล้ว โอกาสที่เราจะต้องใช้ตามเลขประมาณ6-8ถึงรอบในจังหวะที่ถ้าเราบังเอิญเจอเลขมันหลุดพอดีนะคะโอเคค่ะเทคนิคก็คือให้เพื่อนๆเ,เลือกเล่นเพียงอย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเล่นเนี่ยค่ะเทคนิคมีทั้งหมด3ตัวเลือกเล่นเพียงอย่างเดียวได้กำไรแล้วหยุดค่ะไปดูกันต่อค่ะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก6ตัวนั่นเองค่ะทำไมต้องเป็น6ตัวไม่เป็น5ตัว5ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ5ตัวก็50 50นะคะอัตราในการถูกนะคะส่วน6ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะและถ้า6ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ 60นะคะกําไรก็จะอยู่ที่30นั่นเองค่ะและที่สําคัญนะคะเราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ60ได้30ถูกไหมคะแอดมินแนะนําว่าเหมาะสําหรับนักลงทุนฉะนั้นขั้นต่ําก็คือ ตัวละ5นั่นเองค่ะเราก็จะใช้ทุนอยู่ที่300นะคะเราก็จะได้อยู่ที่150ค่ะหรือถ้าเราใช้ทุนที่10นะคะก็จะเป็นทุน600ได้มาที่300นะคะเราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะซึ่งในห้องก็จะมีการวาง10บบนรูดหน้าบนอย่างนี้นะคะถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะนั่นก็คือเลขปักหลัก10บน6ตัวนะคะซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะถามว่าแบบต่อรอบมีไหมก็มีบ้างเช่นกันค่ะแต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้ง2แบบให้กับเพื่อนๆดูใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะอันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กําไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละร้อยห้าสิบสามร้อยห้าร้อยหรือแม้แต่1,000อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ต่ำเป้าแล้วก็หยุดนะคะต่อไปค่ะตามมาด้วยเลขวิน8ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน8ตัวมันจะมีทุนทั้งหมด56ตัวใช่ไหมคะแล้วเราก็จะได้34ค่ะฉะนั้นวิธีการลงทุนท่าตัวละ5นะคะก็จะทุนอยู่ที่280ได้มาที่170ค่ะถ้าทุนตัวละ10นะคะจะทุนอยู่ที่560แล้วก็ได้มาที่340นะคะยอย่าลืมค่ะเช่นกันนะคะได้แล้วหยุดนะคะเราก็จะเก็บกําไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะอย่างแอดมินเอามาให้ดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะวินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี5กับ8แอดมินก็จับคู่วให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะเอาตัวอย่างมาให้ดูทั้ง2ตัวอย่างนี้นะคะวิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะมีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะอยากได้วันละเท่าไหร่อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะโอเคค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหมเลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะตรงๆเลยนะคะมีแน่นอนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะยีกยีไม่มีสูตรใดๆตายตัวและไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่องสูตรยีกยีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะและแอดมินที่วางเลขให้ ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัวมีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเองและมีเทคนิคการดูเลขแล้วบางครั้งการที่เราดูแล้วคิดว่ามันจะมีมันจะถูกมันจะออกตามนี้เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่นบางครั้งมันก็ผิดบางครั้งมันก็ถูกฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยงการเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยงเท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือแทนแทนแทนยีก่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัวแต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่นและเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือวางแผนการลงทุนเล่นได้กำไรแล้วให้รีบยหยุดนะคะไม่ว่าเพืเ่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไรในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะเล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้าวางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะและหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท,ท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ